ใช่ อืม อย่าลืมน็อตนะลูก
ที่รักคืออะไรอ่ะแบ่งดิสดีให้ด้วย
แบ่งแบ่งไดดีให้เขาด้วย เดี๋ยวต้องไปแบ่ง partition อีกทีนึง ให้คุณคุณสอนได้ อยากลืมแล้ว ผมลืมผมลืม
ไม่ใช่อันนี้แหละ อันนี้เท่าไหร่แล้วนะ
จี สี่ อยู่หน้าบ้านกับตรงหน้าบ้านนั่นนะ ศูนย์ W C ศูนย์ W C มอสมอสอันเนี้ยมันเป็น มันเป็นสาย สาย power ซี พี ยู พี พี อะลูกที่หัวสีเทาๆอะ นึกออกปะ สายเหลืองดำ หัวสีเทาๆ power
ดูในไอ้นั่นใช่ไหม
ใช่อยู่ในห้องนี้ อันนี้ให้เจนมาแล้วลูก
ในคอม